รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเราพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ Modern 9 Cooking by Yingsak รายการทำอาหารสุดโมเดิร์นคู่กับ Modern 9 TV ออกอากาศทางช่อง 9 MCOT HD นะครับทุกวันจันทร์วันอังคารแล้วก็วันพุธเวลา 16 นาฬิกาคุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันพุธนะครับเป็นวันที่อาจารย์ Yingsak จะต้องรับผิดชอบเข้าครัวกับคุณผู้ชมแล้วก็นำสาระความรู้มาฝากคุณผู้ชมในช่วง Cooking Trend แต่สิ่งที่อยากจะเน้นและก็อยากจะย้ำให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสได้ชื่นชมกับตำรับอร่อยที่เรานำมาฝากในช่วง Fusion Cooking อยากจะบอกกับคุณผู้ชมนะว่าเดี๋ยวนี้ใครๆก็ชอบทำอาหารแบบพริกแพงเล็กๆวันก่อนเพื่อนอยากเอาน้ำพริกแกงเขียวหวานไปใส่ในไข่เจียวโอ้ยเขาบอกว่าอร่อยมากทีเดียวมีอีกคนหนึ่งเอาไข่ตุ๋นใส่ไว้ในชามไปนึ่งเสร็จเรียบร้อยครึ่งชามอีกครึ่งชามทำโจ๊กแล้วก็มาใส่ไว้ข้างหน้าเป็นโจ๊กไข่ตุ๋นโอ้ดูเก๋มากเลยคุณผู้ชมตอนนี้เราคงทนไม่ได้แล้วล่ะเราไปเข้าครัวพริกแพงกันดีกว่าไหมคุณผู้ชม
พ่อปุ้ยช็อกเข้าโรงพยาบาล แต่ในขณะที่พ่อช็อกนั่นคือปุ้ยเพิ่งเสียแม่ได้ 3 เดือน ที่บ้านปุ้ยก็เศร้ามากปรากฏว่าพ่อก็มาช็อกอีก ปุ้ยเพิ่งรู้ว่าอาการช็อกของผู้ใหญ่เนี่ยมันเป็นยังไง ก็ตอนเห็นพ่อตัวเองเนี่ยเหมือนธาตุแตก